ถ้าออกจริงๆตาให้ขนมกินไหม
เอาเดี๋ยว นะครับเจออะไรเข้าให้แล้วครับ เดิน
นั่น
ดิ่งๆเข้ามาเลยครับ
นี่
เดินดิ่งๆมาหาเราเลย
โอ
แล้วก็มาชี้
้ แน่นอนไหมแน่นอนไหม
เลข นั่น
ฟันธง
51
ฟันธงตัวนี้เนาะ
เอา51 10ใบ
เรามา
ออกชวนลูกน้องอะไรครับนี่
น้ำขิง
น้องน้ำขิงมา
โอ้นอนน้ำขิงนะ โอ้
น้องน้ำขิง
หนูชี้ตัวนี้เลย
อุ้ย
แน่นอนนะตัวนี้อย่าลืมนะตัวนี้นะ
จกหายได้ 153
15 153อีกน้องน้ำขิง
153
เนี่ยตัวนี้เนี่ยตัวนี้
เดินมาชี้
135
51เอา
13
เอาแล้วทีนี้เสร็จเลยอาจารย์ไพลิน
แล้ว เอาแล้วเรามีไหมฮะ51จะได้ซื้อเพิ่มอีกไหม
ทำยังไงอาจารย์ไพลินทำยังไงเนี่ย
โอ
หลาน้มาให้แล้วชี้ตัวนี้เลย
อีก 2 วัน
เดี๋ยววันพรุ่งนี้คืนนี้ก็โดนแล้วไม่รู้ใคร
ออก หวยออกตัวนี้แน่ไหมลูก
ออกจริงไหมลูกออกจริงไหม
ออกจริงเอา
ออกจริงเสร็จเลยทีนี้
เสร็จแล้ว
เสร็จเลยทีนี้ให้คนเยอะ
งานนี้
ชื่ออะไรคะ
ให้ น้องชื่ออะไรจ๊ะ โอ
น้อง้น้ำขิง
ชื่อน้องน้ำขิง
อุ้ยอายุกี่ขวบนี่3-4
โอ้
ขวบแล้วมั้งนี่
สอง
สามสาม
สาม
3 ขวบ3 ขวบกว่าเอง โอ้โห
ถูกจริงๆนะเนี่ยตัวนี้ถูกจริงๆเนาะถ้าถูกจริงๆหนูมาหาตาเลยเด้อ
มาชี้เลขอาจารย์ไพลินนะครับมาชี้เลขอาจารย์ไพลิน
จับเกอ จับมือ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 ก่อนจับมือ
51เดินมาบอกหวยจะออกตัวนี้
สัญญาแล้ว สัญญาแล้วสัญญาแล้ว
เอาละงานนี้มีเฮ
เอาละงานนี้เอามีเฮแล้ว
เอาละนะครับ 51 51ได้ครับเด้องวดนี้
เอาละมีเฮ 51หลานบอกว่า51เลยมาชี้เจ๊เลย
ชี้เต็มเต็มเลยออกแน่ไหมลูกน้องน้ำขิง
นี่ชื่อ51
ออกเนี่ยพยัก
อนุบอกว่าชื่อ51เลย
รู้ไหมลูกว่าตัวนี้ตัวเลขตัวนี้มีอะไรมั่งรู้
เลขอะไรคะ
หนูรู้ไหมว่ามีเลขอะไร
เลขอะไร
ตัวนี้เลขอะไรลูก
เลขอะไรนะ บอกตาดิบอกตาดิบอกตาดิ
อ้าวไม่เป็นไรไม่เป็นไรแต่ว่า
ไม่บอก
หวยออกตัวนี้แน่นอน
ออกแน่นอน
ออกแน่นอนด้วยโอ้โห
เสร็จแล้วทีนี้
เอาแล้วมี
เสร็จแล้วเอาแล้วมีเฮ
โอ้โหนะครับ
มีเฮแน่
อาจารย์ป้อมไปไหนนี่เดี๋ยวไปเรียกอาจารย์ป้อมมาดูก่อนดีกว่า
มีเฮ แน่ น้องน้ำขิงชี้เลขแล้วออกแน่นอน
อาจารย์ น้องน้ำขิงนะครับน้องน้ำขิงครับ
ออกแน่นอน
เด็กมีเซนส์
เดี๋ยวอย่าให้เป็นเทวดาน้อยแล้วนี่ เป็นเทวดาน้อยแล้ว
โอ้โหคุณแม่คุณยาย
ย่าคุณย่าโอ้
คุณย่าพาน้องน้ำขิงนะครับมากราบขอโชคที่หลักกิโล
คุณรอให้คุณย่าซื้อเลยเด้อ เด้อ ครับ
แล้วก็ไม่รู้ยังไงนะ
ก็เดินมาชี้เลย
น้องขิง
เดินมาชี้เลย
น้องน้ำขิงนะครับเดินมา เห็นตัวเลขแล้วก็มาชี้เลยครับ
เสร็จเลย
51ออกแน่นอน
ออกแน่นอน
ด้วยนะครับมีหลักฐานเลย
ออกเรามาหาตาเลยเด้อ
เอา 51สัก
เดี๋ยวซื้อกระโปรงให้เด้อ
5 ใบเนาะเอา51อีกสัก5 ใบดีกว่า
กระโปรงสวย
นะ
สวยเลยฮะ
เอา51 51เพราะงบยังเหลืออยู่นะครับเราซื้อได้แค่ 3ใบยังเหลืออีก7ใบ
หนู อยู่ที่ไหนหนู อยู่ที่ไหน บ้านหนูอยู่ที่ไหน
ๆชุมพลชุมพลบุรี
บะ
อยู่ชุมพลนู้นอ่ะหนูอยู่ชุมพล
แน่นอนแน่นอน
หนูอยู่ชุมพลจ้า
น้อง โอ้โหนะครับ
ไม่เชื่อกันนะเชื่อนะ
อ่ะ เนาะ
อย่าลืมมาตัวนี้ <laughs> อย่าลืมตัวนี้นะ
โอ้โห
อย่าลืมนะเนี่ย
หวยออกตัวนี้แน่นอนครับเนี่ย <laughs> ออกแน่นอนด้วยนะโอ้โหแล้วบอกว่าออกนะ ออกด้วยนะครับนี่
ออกด้วย
โอ้โหแล้วบอกว่าออกด้วย ออกตัวนี้นะครับบอกว่าหวยจะออกตัวนี้ป่ะ แล้วเราก็นั่งคุยกันเล่นๆนะเดินมากับย่าเนาะเดินมากับคุณย่าเดินมาเห็นตัวเลข หวยจะออกตัวนี้ป่ะ โอ้โห
อืม
ดีนะจับกล้องทันไม่งั้นอด <laughs> โอ้สุดยอด
ไร้เดียงสา
นะ
เนาะโอ
น้อ้งน้ำขิงนะอายุ 3 ขวบนะมา
เก่งเนาะ ถ้าถูกถ้าหนูพูดถูกนี่นะเดี๋ยวหนูมาหาตาเด้อ
อืม
จ้า
อืม
ตา
เออ
ตาไม่ได้ซื้อ
ตาซื้อไม่ได้
ตาซื้อไม่ได้เลยหวยเป็นอาจารย์
นี่เป็นอาจารย์ซื้อไม่ได้ครับซื้อไม่ได้
ตาเป็นอาจารย์เด้อซื้อไม่ได้ FC ก็ซื้อให้เด้อ
อาจารย์ไปดิน
จ้า
อยากได้อะไรลูกอยากได้อะไรอยากได้อะไรบอกลุง
บอกลุงช่องพี่อ้อลูก
บอกลุงมา
ชุดนะ
อยากได้อะไร อยากได้อะไร
ถ้าหนูออกถูกตัวนี้หนูชี้ตัวนี้ถูกปุ๊บหนูดังเลย
เอ้า
หนูดังหนูเป็นคนดังเลยทีนี้เสร็จเลยอยู่ในช่องเลยทีนี้
แน่นอนแน่นอน เดินมาบอกตัวเลขกันแบบจะๆเลยนะครับหน้ากล้องยูทูบเบอร์เลย
จะเลย ไม่เชื่อ
โอ้แน่นอนแน่นอนแน่นอนนะฮะเอาคลิปนี้
ก็ไม่อายว่ะเนาะ ขนาดเด็กขนาดนี้ต้องอายนะเนาะ
นะครับคลิปนี้
เด็กขนาดนี้ต้องอายนะ
จะเป็นคลิปแรกที่เปิดตัวน้องน้ำขิงนะครับคลิปแรกนี่มานี่อันมานี่
จะพูดไม่เป็นด้วย
ออก51แน่นอนมาติ
เดินมาชี้เลยเดินมาแล้วก็มาชี้ เลขจะออก51
เทวดาน้อย มาจากชุมพล
อ่ะ เอานี่อาจารย์ป้อมเอามั่นใจ ไหมเอา
ไหนตัวไหนเมื่อกี้ตัวไหน
คอยดูอาจารย์ป้อมอาจารย์ป้อมจะมีเซนส์นะครับสำหรับเด็กที่จะมีนั่น
นั่นเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
เห็นไหม เห็นไหม
ตบอีกแล้ว
เห็นไหมตบแล้ว
ตบอีกแล้วเห็นไหม
อาจารย์ป้อมจะเป็นคนที่รู้เด็กคนไหนมีเซนส์ไม่มีเซนส์นะครับ อ้าวชี้
หนูชี้
ย้ำ
ตัวเดิม
นั่น
ตัวเดิม
เห็นไหม
ก็ตัวเดิม
จับกล้องไม่ทันเอาชี้ใหม่
เห็นไหม เห็นไหม
ก็เด็กคนนี้มีเซนส์อย่าบอกเด็กคนนี้มีเซนส์ยังวะเนาะ
เชื่อไหม อาจารย์ป้อมยังเชื่อนะครับอาจารย์ป้อมยังเชื่อเลย
เด็กคนนี้มีเซนส์นะอย่าบอกไว้ก่อนนะ
เป็นไงเป็นไงกู
ไม่ใช่ครับ
เป็นยังไง
มาจากแถวนี้นะ
เป็นยังไง
มาจากชุมพลนะเด็กคนนี้
เอาละสงสัยเราจะเปลืองเงินอีกแล้วนี่
บุรีหนูน้ำขิงใช่ไหมคะ
ชื่อน้ำขิงครับ
โอ้ย
ใช่โอ้ยใช่เลย
เห็นไหม เดินมาเนี่ยเดินมา
เอาไหนชี้แน่นอนเลย
จากไหนเดินมากับย่าเขาเนี่ย เดินมาแล้วก็มาชี้นี่
เราจะจับกล้องทันไหมเนาะนี่เนาะ
นี่
ตัวไหนเนาะบัดนี้ โอ้ยเราจับกล้องไม่ทันเมื่อกี้
แกเหนื่อยแล้วแกเหนื่อยแล้วแกให้แค่นี้แกเหนื่อยแล้ว
นั่น
โอ้ยอยู่ดีๆเขาจะชี้
เอาลองเอาลองเดี๋ยวเอา
เอาลอง
ยืนยันอีกครั้งเอา
ยืนยันอีกครั้งเอา
เด็กมีเซนส์เด็กมีเซนส์เด็กมีเซนส์น้องขิงมีเซนส์จริงน้องขิงมีเซนส์ รอนะครับรอเดี๋ยวเราจะ ทำ1 ถึง 9 นะครับเดี๋ยวให้จับดูจะตรงกับเลข
มันจะหากระดาษให้จับเลยมัน พอเขียนแล้วเขาจะม้วนม้วนม้วนแล้วต้องใส่
51 หรือ15ไหมเอา
จับ
เดี๋ยวรอลุ้นนะครับ
เขียน
อีกครั้งนะครับจากหลังจากที่น้อง น้องอะไรนะที่มาเสื้อน้ำเงิน
น้ำขิง น้องน้ำขิง
ไม่อีกก่อนหน้าน้องขิงเนี่ยจะมีคนหนึ่งนะครับที่อาจารย์ป้อมเห็นเด็กจะมีเซนส์อาจารย์ป้อมจะรู้นะครับอาจารย์ป้อมจะรู้เลย
มาวันนั้นน่ะ
อาจารย์ป้อมจะรู้เลย
ให้เขา
คนนี้ก็มาไม่ใช่เหรออยู่ที่ชุมพลเนี่ยคนนี้ไม่ใช่
จับปิงปองออก เร็ว
ก่อน
มาเหมือนกันเลยตอนนั้นอ่ะคนนี้ก็มา
ไม่ใช่คนนี้
มองหาแล้วมองหาแล้ว
มา ย้ำอีกที ให้มันมั่นใจไปเลยว่าน้องจะมีเซนส์จริงไหมมา น้องน้ำขิงเดี๋ยวรอคุณย่าซื้อลอตเตอรี่ก่อน มาลุ้นกันต่อลุ้นกันต่อกับน้องน้ำขิง นะน้องน้ำขิง เอา
หันหน้าไปนู่นเร็ว
ลูกเอากราบหน่อยลูกกราบหน่อยไหม กราบหน่อยกราบหน่อยเอา ลุ้นกับน้องน้ำขิงต่อนะครับเมื่อสักครู่ ไปบอกเราตรงๆ
ยกมือไหว้เร็วยกมือไหว้เร็วยกมือไหว้เร็ว
ไปบอกเราตรงๆเลยนะครับ นี่เป็นไงเป็นไงโอ้ยน่ารักจัง โอ้ยอยากมีหลานนะเนาะ น้องน้ำขิงนะครับอยู่กับอาจารย์ป้อมเราตอนนี้ เด็กมีเซนส์เด็กมีเซนส์อีกคนหนึ่ง ถ้าจับได้15นะครับมีเฮแน่นอน เอามา วินาทีสำคัญเอาลอง
จับเร็วจับทีละอันเร็วจับทีละอันเร็ว
มา
จับทีละอันเด้อ3ใบเด้อลูกเด้อ จับทีละอันเอามาหนึ่งอัน
อาจารย์ป้อมจะเป็นคนที่รู้ว่าเด็กคนไหนมีเซนส์นะครับเอา
อันเดียวอันเดียว เดี๋ยวนะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเด้อ
วินาทีสำคัญนะครับถ้ามี5มี1เฮ5เอา7 7เอา ไม่รู้แหละ15มาแน่ละอันนี้7ใช่7กับ1ตัวเดียวกัน7กับ1ตัวเดียวกันตัวที่สอง
จับอีกหนึ่งอัน
นี่ชอบด้วยนะ
ได้ตัวแรก5ใช่ไหม
จับมาแล้ว เอ๊ะ ฮึบ2เอา 7 2 โอ้เอา
หันมาทางนี้หน่อย หันมาทางนี้ด้วย
72 72มีตรงกับเลขหลักกิโลเราด้วยนะครับ ไม่รู้แหละ ผมจะซื้อ15 20ใบ
น้องจับให้
ตัวที่3 7 2เฮ้ยไม่เอาด้วย
เอาไหม
นะไม่เอาด้วยเนาะอาจารย์เนาะ
จับมาอันหนึ่งจับมา
เอาตัวใหม่ก็ได้ตัวใหม่ลูก
ตัวใหม่ตัวใหม่ด้วย
ไม่เอาพอใจพอใจวางเลยลูก
เอา มา <laughs> อาจารย์ป้อม ตรงกับเลขอาจารย์ป้อมหัวเราะเลยนะครับ อย่าเฮ้ย ศูนย์
หันมา
มา
0
720
720อ้าว นี่ไงอยู่หลักกิโล
นู่นไงข้างบนนู่นไง
เนี่ย
ใช่ศูนย์
ข้างบนน่ะ
นี่ไงนี่ไงนี่ไงมีหมดเลย
อยู่หลักกิโลค่ะ
207 นี่ตัวล่างก็มี อ้าว
ค่ะ
อีกสองใบอีกสองใบลูก
เอา
จับดีๆจับดีๆตัวไหนตัวไหนตัวไหนจับเร็ว
เอาละ
น้องน้ำมนต์ น้องอะไรนะ น้ำขิง <laughs>
มา
2 720ได้ไปแล้วในหลัก
หนึ่งมาแล้วหนึ่งหนึ่งหนึ่งมาแล้วหนึ่ง หนึ่งมาแล้วหนึ่งหนึ่งหนึ่ง
เอาสองตัว
หนึ่งหนึ่ง
สองตัว
เอาละ
หนึ่งอะไรเนาะบัดนี้
อย่าบอกกัน15 <laughs> ถ้า15นี่ ถ้า15นี่มีเฮเลยนะครับ เอา
อีกอันหนึ่งจับมา
ลุ้นระทึกวินาทีสำคัญ
15 จัดเต็ม
ของน้องน้ำขิงนะครับเอาละ ถ้าเป็น5มีเฮ ถูกยกบ้านแน่นอน ถูกยกหมู่บ้าน เอา
จะเป่ากระ
ห้า ห้า
ลูกศิษย์เฮาเด้อ
อะไรอ่ะ
เฮ้ย13 นะ
สาม เอาสามกับห้าใกล้เคียงกัน
13 13 ครับไม่เป็นไร นะครับเป็นแนวทางนะครับเด้อ
เป็นแนวทาง
สาธุสาธุครับสาธุสาธุเด้อซื้อตามนะครับเด้ออย่าพลาดนะครับเด้อ อย่าพลาดนะครับครอบครัวของน้องน้ำขิงนะครับอย่าลืมซื้อตัวนี้เด็ดขาดนะครับ
เขาจับไอ้นี่ได้กับ135
นั่น135ด้วย ก็จะมีเลขที่270 13แล้วก็ที่เป็นเน้นๆนะครับคือ15อ่ะขอบคุณครับขอบคุณ โอ้โหสุดยอดสุดยอด ตื่นเต้นมาก นั่นนี่จานป้อม โอเคอ้าว สุขมันหมานด้วยครับเด้อ ขอบคุณครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ